คือเมื่อกี้คนทักหมดเลยว่าลิซ่าลิซ่า Met Gala อะไรเดี๋ยวเดินเข้าร้านแม่มาเดี๋ยวใช่
อ๋อ Met Gala ด้วยเขาบอกว่าพี่เอเนี่ยพยายามสร้าง character ขึ้นมาด้วยความเป็นอองออง
ไม่จริงแม่ลูกอ๋องจริงลูกอ๋องจริง
สวัสดีค่ะรายการจิ๊นทอล์คนะคะเป็นรายการที่ป้าจะชวนลูกสาวนะคะมา talk นะคะและกินจิ๊นทอดไปด้วยกันนะคะ
สวัสดีค่ะแม่ตือขาสวัสดีทุกคนนะคะ
คือเป็นผู้จัดการดารามากี่ปีแล้วลูก
ก็ตั้งแต่เราเจอกันน่าจะเกือบสามสิบตั้งแต่ลูกเริ่มเป็นผู้จัดการดาราตั้งแต่ลูกห้าขวบเพราะว่าตอนนี้ก็สามสิบกว่าปีก็ลูกสามห้าพอดีแม่จ๋าอย่างเนี้ยค่ะ
สามสิบกว่าปี อ๋อ อ๋อ อันนี้ผมทรงสามห้า
ส่งลิซ่าแม่จ๋าคือเมื่อกี้คนทักหมดเลยว่าลิซ่าลิซ่า
อ๋อ
Met Gala อะไรเดี๋ยวเดินเข้าร้านแม่มาเดี๋ยวใช่
อ๋อ Met Gala ด้วย
My name เอลิซ่า
อ๋อ
อุ้ยตายแล้วน่ากินมากเลยแม่ขออนุญาตกินไปด้วยคุยไปด้วยได้ไหมคะ
ได้ค่ะมีคนบอกว่าพี่เอเป็นคนที่ขายาวที่สุดสถิติกินเนสบุ๊กเลย
เนี่ยแม่ขายาวจริงไหมแม่ลองยืนดูสิแม่ขาอ่ะแม่ลองยืนกับลูกอ่ะ
โอเค
นี่เห็นไหมคะ
แล้วมีคนบอกว่าพี่เอเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีรูขุมขนเลยจริงหรือไม่
อ๋อลูกแบบว่าเราพูดไม่หายใจเพราะฉะนั้นไม่จริงเพราะลูกหายใจทางรูขุมขนอยู่ทุกวันนี้อันเนี้ย
ก็สรุปว่ามีรูขุมขน
มีค่ะมีไว้หายใจเพราะเวลาพูดพูดยาวมากพูดไม่ให้ใครได้พูดแทรกเลยแต่หน้าลูกอ่ะมันเหมือนเด็กที่แบบเหมือนเด็กนะแม่นะไม่ค่อยมีรูขุมขนนะแม่นะ
ค่ะ แต่ว่ามีคนมาบอกแม่อันนี้จริงหรือไม่ที่บอกว่าพี่เอเนี่ยเคยวีเนียแตกเพราะกินยำมังคุดกรอบกรอบ
ค่ะ อ๋อ อ๋อ ไม่จริงค่ะแม่อันนั้นลูกโดนใส่ร้ายเพราะลูกไม่ได้ทำวีเนียร์พอดีลูกเกิดมา
ของลูก
perfect
ทุกคนเนี่ยเขาบอกว่าพี่เอเนี่ยพยายามสร้าง
ค่ะ
character ขึ้นมาด้วยความเป็นอองออง
ไม่จริงแม่ลูกอ๋องจริงลูกอ๋องจริง
ตกลงว่าลูกไม่ได้สร้าง character
แม่กระเด็นไกลมาก
นี่แต่ว่าครัวบ้านเอเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงอยากรู้
คือแม่ก็รู้วงการบันเทิงมันจะเงียบๆใช่ป่ะคะอยากทำเมนูขึ้นมาสักเมนูหนึ่งลูกก็เลยทำพะโล้ขึ้นมาก็ดังมากเลยแม่แล้วเวลาดังแล้วเราก็ได้ช่วยเหลือคน
ค่ะ
หลังจากนั้นเราก็เลยทำมาเพิ่มอีกก็เลยกลายเป็นครัวบ้านเอเกิดขึ้นเนี่ย
แต่ว่า
ก็เลยมีเมนูเพิ่มมาเรื่อยๆจากพะโล้ก็เป็นมังคุดคัดพริกแกงนางฟ้าอ่าวไทยที่ลูกเคี้ยวกรอบกรอบอะแม่อันนั้นลูกใส่เสียงไม่ได้เคี้ยวกรอบจริงไอ้เนี้ยลูกใส่ซาวอ่านี่ค่ะแม่วิธีการเคี้ยวให้กรอบก็
อ๋อเหรอ
กรอบกรอบกรอบก็
อ่ะเดี๋ยวนะ
กรอบแม่ก็ใส่พูดคำว่ากรอบไปด้วยตอนเคี้ยวแล้วมันก็กรอบอืมก็กรอบกรอบ
คือคนเขาอยากรู้ว่าจุดเริ่มต้นก่อนที่จะมาเป็นนักปั้น
ปั้น ตั้งแต่ตอนเด็กแล้วลูกอ่ะชอบดูหนังเรื่องเจ้าหญิงแตงอ่อนแก้วหน้าม้าแม่เกิดทันไหม
อืม คุณคุณแม่เคยเล่าให้ฟัง
<laughs> คุณแม่เคยเล่าให้ฟังเตงตุเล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 งไงเดียวแล้วก็บอกพ่อกับแม่ที่บ้านว่าทำยังไงดีให้เราไปอยู่ในทีวีได้พ่อก็บอกว่าต้องไปกรุงเทพเดี๋ยวพี่เอจะไปเรียนต่อกรุงเทพ
ค่ะ
<laughs> ลูกก็เลยได้เข้ากรุงเทพเพื่อจะได้ตามฝันของตัวเองเมื่อก่อนเนี่ยลูกถ่ายงานได้วันละห้าร้อยป้าคนนี้ค่ะหักลูกไปสองร้อยเหลือสามร้อยอย่างเงี้ยทุกวันนี้ลูกเลยแก้แค้นให้ป้าแกมาเดินตามลูกแล้วลูกก็หักเงินเหมือนที่แกหักลูกไว้ตอนนั้นเนี่ยเนี้ยค่ะนี่นะหน่อยอะ
นั้นหน่อยนี้รู้จักกับแม่เมื่อสี่สิบกว่าปีที่แล้วแล้ว
เมื่อก่อนก็ทำโฆษณาแล้วเหมือนเชียร์บอลเนี่ยเนี้ยแล้วที่อัศจรรย์มีคนพันคนเนี่ยไปนั่งแล้วก็ได้คนละห้าร้อยถ้าน้าหน่อยได้ตัวเอ็กต้าเยอะแบ่งไหมลูกสักร้อยคนได้ไหมแล้วลูกจะหักด้วยลูกก็ฝึกเป็นโมเดลลิ่งตั้งแต่ตอนนั้น
ก็ อ๋อฝึกเป็นโมเดลลิ่งจากนั้นหน่อยเลิศ
ใช่ใช่ลูกก็ ลูกก็เลยไปเอาเพื่อนที่มหาลัยรังสิตมาเข้าฉากก็หักเพื่อนคนละร้อย
จำได้ว่าแม่เจอเอครั้งแรกคือพี่เอพาพี่ป๋อ
ค่ะ ค่ะ พี่ป๋อณัฐวุฒิไปเดี๋ยวมา casting ตอนนั้นก็คือดาราคนแรกในสังกัดที่เราปั้นด้วยตัวเองเลยนะคะแม่แล้วก็เสร็จปุ๊บพี่อ้ำเนี่ยเขาเป็นดาราอยู่ก่อนแล้วแล้วลูกเป็นเพื่อนเขาที่มอรังสิตเป็นเพื่อนรุ่นพี่เดี๋ยวค่ะ
มาคาสติ้ง ค่ะ ค่ะ อืม ไปสนิทกันได้ยังไง
ก็คือเรียนวิชาเลือกเสรีอะค่ะแม่แล้วตอนหลังลูกก็ไม่จบสักทีลูกก็ไปลงของนิเทศลงเยอะๆเยอะๆเพื่อจะให้ได้จบไอ้เนี้ยค่ะก็เลยได้ไปคลุกคลีกับน้องๆแล้วก็เลยได้เป็นรู้จักเนี้ยค่ะจริงๆแล้วลูกเห็นน้องอ้ำสวยแล้วลูกอยากเดินข้างคนสวยเวลาเดินข้างคนสวยแล้วคนหล่อมองอ่ะเราก็ไม่สวยเราก็อาจจะโดนมองไอ้เนี้ยลูกก็เลย
อืม อืม ไม่แต่ทุกวันนี้ลูกพี่เอเป็นคนสวยมาก
อุ้ยจริงเหรอคะแม่ขอบคุณนะแม่ขา
ภาพจำของพี่เอเมื่อก่อนก็คือถือกระเป๋า
ค่ะ
Hermès แล้วทำปากจู่ค่ะ
Hermès คือเมื่อก่อนอ่ะพุงลูกใหญ่มากลูกก็เลยอยากเอากระเป๋าอ่ะมาปิดพุงลูกก็เลยซื้อ Hermès รุ่นโอโตกัวเพราะว่ามันใหญ่อย่างเนี้ย
ค่ะเพราะมันไซส์ใหญ่
ใช่แต่ตอนหลังพุงไม่มีแล้วก็เลยเอาเก็บไว้หมดเลยค่ะแม่คะ
ไม่ได้เก็บค่ะลูกน้ำท่วมหนูขนโอโตกัวจำได้
ค่ะค่ะค่ะ ใช่โอ้โห น้ำท่วมหมดแล้วลูกก็เลยออกจากบ้านเลยเอาเรือขนออกมาเลยเรือท้องแบนหนึ่งลำกับกระเป๋า
ค่ะ
Hermès เต็มลำเรือเลยแม่แม่จำภาพนั้นได้เหรอแม่
จำภาพได้ภาพนั้นเป็นภาพประวัติศาสตร์ไงคือคนเขาบอกว่าเอไม่กลัวน้ำแต่กลัวกระเป๋าหายแต่กลัวกระเป๋าหาย
โอ้โอ้ ใช่ ใช่กลัวกระเป๋าหายแม่อืมอร่อยมาก
แต่ว่าการทำแบบว่าเป็นโมเดลลิ่งอะ
ค่ะ
ได้ข่าวว่าพี่เอนี่คือลงทุนเยอะมา
ใช่แม่สูตรของลูกอ่ะต้องใช้เงินในการทำงานกฎของนักปั้นอ่ะแม่วิชาแรกที่เรียนก็คือวิชามองหน้าแล้วศัลยกรรมยังไงเจอแม่ปุ๊บอ่ะเหมือนแม่สวยทุกอย่างแล้วแต่แม่อาจจะมีตาที่แบบว่ายังไม่ใช่ลูกก็ต้องเป็นกฎแรกก็คือกฎพาไปศัลยกรรมก่อนเสร็จปุ๊บก็มีวิชาที่สองคือมูเตลูก็คือต้องไปไหว้เอาฤกษ์เอาชัยดูดวงเปลี่ยนชื่อไอ้เนี้ยกว่าจะมาเป็นเด็กคนหนึ่งได้อะค่ะมันต้องแต่งองค์ทรงเครื่อง
ก ค่ะ อืม
grooming ให้เขามี mindset positive thinking ด้วยไอ้เนี้ยค่ะนั่นเลยค่ะแม่ขา
ค่ะ จัดทัวร์ไปเกาหลี
ค่ะ อ๋อใช่ใช่มีอยู่ครั้งหนึ่งเป็นรุ่นแรกเลยที่ไปเกาหลีสิบสองคน
ค่ะ
นะคะแล้วขนไปเลยศัลยกรรมอ่ะมันไม่ได้อยู่ในโซลมันจะต้องอยู่นอกเมืองแม่
ค่ะ
แล้วเวลาตอนขับรถกลับอะค่ะ
ค่ะ
ระหว่างทางอะค่ะเขาก็มีตำรวจไอ้เนี้ยเขาก็ถามว่าทำไมทั้งคันนะคะแปะหน้ากันหมดไอ้เนี้ยค่ะลูกก็บอกว่าเมื่อกี้ก่อนมาถึงตรงนี้รถคว่ำทัวร์รถคว่ำแล้วก็ถามว่ายูทำไมไม่เป็นไรก็บอกว่าเมื่อกี้ไอ้นั่งหลังสุดตอนนี้ เวลานี้ถึงไอ้อะมานั่งหน้าแล้วว่าทุกคนอุบัติเหตุเนี่ยเดี๋ยวก็เลยได้ชื่อว่าทัวร์รถคว่ำเนี่ยเดี๋ยวครั้งนั้นเนี่ยเดี๋ยวค่ะเรา
วีรกรรมของดาราคนไหนในยุคนั้นที่สุดโต่งสุด
ค่ะ เขาเรียกว่าคนดังเนี่ยเขาต้องมีความแสบอะค่ะแม่มีเด็กๆอะค่ะแม่ตอนเขาเด็กๆอะลูกๆไปออกกำลังกายที่ฟิตเนสนะแต่ปรากฏว่าไม่ใช่เอารถพี่เออะค่ะไปเล่นเกมไปเดินห้างไอ้เนี้ยค่ะแล้วก็กลางคืนอะค่ะแม่ลูกก็นึกว่าผีหลอกผีที่ไหนปีนกำแพงลูกไอ้เนี้ย
ค่ะ ค่ะ อืม ปรากฏว่า
ปรากฏว่าเด็กๆหนีเที่ยวแล้วก็ปีนกำแพงเข้าบ้านนึกว่าโจรเนี่ยเนี้ยค่ะก็ไม่ใช่
อืม
ลูกๆเราทางนั้นเนี่ยเนี้ยตอนนี้เหมือนกันเวลาใครมาอยู่รุ่นใหม่อ่ะลูกบอกว่าอย่าโกหกพี่เอพี่เอมีประสบการณ์มาหมดแล้วเพราะรุ่นพี่พวกเธอเขาทำทุกอย่างที่เธอทำรุ่นนี้แล้วฉันก็จับได้หมดแล้วไอ้เนี้ยจะรู้ทันหมดเลยไอ้เนี้ยค่ะนะคะ
อ่ะ เหตุการณ์ไหนที่แบบว่าจำแล้วไม่ลืมเลยจนทุกวันนี้
เวียศุกลวัฒน์กับณเดชน์คูกิมิยะคือลูกอ่ะได้รูปเวียมาแล้วลูกเห็นภาพนิ่งเวียแค่นี้แล้วลูกก็เดินตามหาว่าเด็กคนนี้อยู่ที่มหาลัยขอนแก่นโดยที่ไม่มีจุดมุ่งหมายว่าเขาอยู่ตรงไหนเขาเป็นใครลูกเดินตามหาเขาว่าแม่ขาตั้งแต่ตอนประมาณสิบโมงเช้าหรือสิบเอ็ดโมงอ่ะแม่
ค่ะ อ่าฮะ
ลูกเจอเขาอีกทีอ่ะประมาณหกโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มอ่ะค่ะแม่มันเป็นความทรงจำที่รู้สึกเหนื่อยมากแล้วอีกคนนึงก็คือณเดชน์เหมือนกันณเดชน์ก็อีหลอบเดียวกับเวียค่ะลูกก็เจอรูปรูปภาพนิ่งรูปนี้เหมือนกันลูกก็ไปดักรอหน้าโรงเรียนเลยแล้วน้องณเดชน์อะค่ะเตะฟุตบอลผ่านประตูพอดีลูกก็แบบเรียกเลย
อืม ค่ะ อืม
บอกว่านี่ชื่อพี่เอ ศุภชัยนะคะเป็นผู้จัดการพี่อ้ำพัชราภาพี่ป๋อณัฐวุฒิน้องณเดชน์ก็เลยบอกว่าให้พี่เอไปคุยกับแม่แก้วแล้วก็เลยได้พูดคุยกับน้องณเดชน์ก็เลยได้มีณเดชน์คูกิมิยะ
ฮะ ค่ะ ทุกวันนี้
ทุกวันนี้อย่างนี้ค่ะมันก็เลยเป็นเรื่องราวของความทรงจำเรารู้สึกว่าช้างเผือกมันต้องอยู่ในป่าถ้าเราไม่ท้าทายแบบนี้มันก็ไม่สนุกอ่ะ
ค่ะ
มันรู้สึกว่าเราได้แบบว่าเราเอามาเล่าสิบปีก็ไม่จบ
อ่ะครัวบ้านเอนี้คือเพื่อที่จะหาเงินมาปั้นเด็ก
คือมันเป็นธุรกิจที่เกื้อหนุนกันค่ะแม่เด็กในสังกัดลูกทางช่องอะค่ะไม่ได้ผลิตละคร
ค่ะ
ลูกก็เลยรู้สึกอยากให้น้องๆอะค่ะที่เรียน acting มาเป็น หกเจ็ด ปีแล้วอะที่ลูกฟูมฟักบ่มไว้ที่บ้านอะลูกก็เลยควักเงินตัวเองอะค่ะแม่ตอนนี้เกือบยี่สิบล้านแล้วอะค่ะแม่เพื่อจะ
ค่ะ อ่า อย่าบอกว่าทำละครซีรีส์
ใช่ค่ะทำซีรีส์แนะนำบ้านเกิดที่นครศรีธรรมราชด้วยคือบ้านเกิดลูกเมื่อก่อนเป็นดินแดนคอมมิวนิสต์อะค่ะแต่พื้นที่สีแดงตอนนั้นอะตอนนี้มันเป็นพื้นที่ที่สวยงามมากมีน้ำตกมีอะไรลูกก็เลยทำซีรีส์แนวผจญภัยตามหาอาณาจักรตาพอลิงลูกก็เลยให้น้องๆที่เป็นนักแสดงลูกเนี่ยค่ะแม่
อืม อืม อือหือ
มาเล่นเพราะว่าน้องแต่ละคนนะคะเขา acting ดีมากแล้วเขาตั้งใจมากๆคือลูกเป็นคนแบบเขาเรียกพล็อตเรื่องแล้วก็เอาคนเขียนบทและใช้พี่ใหม่ที่ทำพรหมลิขิตกับบุพเพอะค่ะมาเป็นผู้กำกับแล้วก็ใช้แฟตแคทที่ทำ
ค่ะ ค่ะ
ซี จี แม่เบี้ยค่ะมาทำ ซี จี แล้วลูกก็ใช้นักแสดงพ่อรองน้องยุ้ยปัทมวันแม่แอลอัมพาตัวแสดงหลักที่แบบ
อือหือ
มากฝีมือมาประกบกับนักแสดงลูกพี่องศาพี่ทาคิพี่มอสพี่ติมาอีกคนนึงมินน่าตีตามีแพทอีกคนนึงค่ะแม่ขา
จะปล่อยเมื่อไหร่เนี่ยเนี่ย
วันที่แปดตุลาค่ะออกอากาศทางช่องสามค่ะแม่ขา
อ๋อ
ลูกเปิดตัวขออนุญาตเชิญแม่ด้วยนะคะ
ยินดียินยุคสมัยมันเปลี่ยนเนาะจากคนดูทีวีก็มาดูออนไลน์อย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
พี่เอกรู้สึกยังไงอะ
ตัวเรายังทำคอนเทนต์ได้ถึงอะไรจะเปลี่ยนแปลงแต่ตัวเรายังมีคอนเทนต์แล้วก็มี channel ของตัวเองแต่ก็ต้องขยันทำคอนเทนต์ลูกว่ายังไงอ่ะก็ไม่อด ก็อยู่ได้อะค่ะแม่แม่รู้เปล่าว่าลูกขายของได้หมดเลยอะค่ะ
อื ม อ่า
ล่าสุดลูกฝังมะยมชิดแม่เห็นใช่ไหมคะขุดหลุมฝังเพราะมะยมชิดมันเสียค่ะถ้าไม่ฝังอะมันจะลามกันเป็นใช่คนดูเป็นสิบล้านปรากฏว่าลูกขายมะยมชิดอะแม่ขายดีมากและได้ช่วยเหลือชาวเกษตรกรด้วยมีแฟนคลับน้องๆดาราทุกคนอ่ะเขาชอบบอกว่าขอบคุณนะคะพี่เอที่ทำให้หนูรู้จักณเดชน์ขอบคุณนะคะพี่เอที่ทำให้ได้หนูรู้จักอ้ำพัชราภาเดียน่าขอบคุณนะคะพี่เอที่ทำให้หนูได้รู้จักคนโน้นคนนี้ลูกก็เลยรู้สึกว่าอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้ลูกรู้สึกดีใจเขาก็มีความสุขเราก็มีความสุขอะไรเนี้ย
ค่ะ ใช่ เป็นหนอนใช่ ค่ะ ไปเรียนต่อ
อืม
อ่ะยังไงสิเล่าสิเรื่องนี้
แม่ไม่ได้เรียนต่อที่ลูกรับปริญญาด็อกเตอร์ใช่ป่ะคะแม่คะทางมหาลัยอะค่ะเขาก็มองเห็นว่าลูกอะปั้นดารามาไม่รู้กี่คนเนี่ยเนี้ยค่ะใช้ความสามารถอย่างเนี้ยค่ะเขาก็เลยมอบดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ให้อย่างเนี้ย้ค่ะนะคะเนี่ยค่ะขอบคุณค่ะแม่กราบขอบคุณทางมหาลัยกรุงเทพธนด้วยนะคะที่มองเห็นผู้จัดการดาราตัวเล็กๆคนนี้อย่างเนี้ยค่ะ
อ่า ค่ะ อืม โอ ตบมือ คนก็สับสนว่าของเอแฟร์กับอ้ำอ้ำนี่คือจริงๆเจ้าของเดียวกันหรือเปล่า
ครับ ค่ะ คือมีอยู่วันหนึ่งพี่อ้ำอะค่ะแกพี่เอก็ชวนไปเดินงานเอแฟร์ที่เซ็นทรัลเวสเกตและพี่อ้ำเห็นแล้วก็พี่อ้ำบอกพี่เอว่าฉันว่ามันสนุกนะฉันก็อยากทำพี่เอบอกว่าดีเลยพี่อ้ำทำเลยพี่อ้ำจะได้ออกมาจากบ้านเพราะพี่อ้ำอะติดบ้านอะพี่เอก็เลยอยากให้พี่อ้ำได้ออกมาเพื่อจะให้แฟนคลับได้เจอด้วยพี่เอบอกทำเลยพี่อ้ำทำเลยเดี๋ยวพี่เอ
ค่ะ ค่ะ อืม
support สนับสนุนเดี๋ยวพี่เอเอาทีมพี่เอค่ะไปช่วยเต็มที่เลย
แล้วใครเป็นคนตั้งชื่อให้
น้องอ้ำตั้งของเขาเองเลยค่ะแม่ค่ะ
อ๋อน่ารักน่ารัก
น้องอ้ำเขาเก่งเรื่องธุรกิจนะคะแม่ค่ะไม่ได้เก่งเรื่องการเป็นนักแสดงอย่างเดียว
ค่ะ พี่อ้ำเนี่ยมาเจอพี่เอทีไรเนี่ยพี่เอจะต้องเอาตังค์เออยัง่ไงนะ
โดนปล้นใช คือแบบนี้แม่ชีวิตลูกอะนะลูกก็มองว่าเราอะดังได้เพราะว่ายืนข้างพี่อ้ำมาตลอดและพี่อ้ำก็
ใช่
support มาตลอดการที่พี่อ้ำจะแบบเอาเงินเราไปแบบนั้นอะเรา
เอาเยอะสุดเท่าไหร่แปดหลักไหม
ได้แบบ เออเออเออหน่วยสิบร้อยพันหมื่นอ๋ออาจจะไม่ถึงขนาดนั้นค่ะแม่แต่แต่หลายหลักอยู่ค่ะแม่คนเราอ่ะพี่เอมันไม่ใช่ต้องตอบแทนกันตลอดมันก็ต้องมีคำว่าพออะไรเนี้ยแต่ลูกบอกว่าช่างมันเถอะพี่อ้ำที่บ้านเราสอนมาแบบนี้ไอ้เนี้ยใครดีกับเราเราก็ดีตลอดไปไอ้เนี้ยค่ะพี่เออ่ะคิดแบบนี้แต่คนอื่นจะคิดแบบอื่นก็เรื่องของเขา
<laughs> ใช่ พอ สเปคผู้ชายเนี่ยต้องผมสั้นเท่านั้นแล้วก็ยาวไม่เกินสองเซนจริงหรือไม่
ค่ะ ไม่จริงค่ะตอนนี้ชอบผมยาวถึงไหล่อย่างเนี้ยค่ะ บางทีอยากพูด เออก็ชอบผมยาวบ้างก็ชอบผมยาวบ้างค่ะแม่ค่ะ
<laughs> จบค่ะอ่ะวันนี้นะคะรายการจิ๊นทอล์คนะคะก็จบด้วยนะคะสเปคของคุณเอคือผู้ชายผมยาวนะคะและวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณเอ ศุภชัยนะคะที่ชวนมารายการ
ใช่เหมือนแม่มารายการลูกเลยนะไม่เหมือนลูกมารายการแม่นะลูกแย่งคุยหมดเลยใช่ไหมคะแม่คะ
ใช่ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณแม่นะคะอ่ะ
รายการจิ๊นทอล์คเป็นรายการที่ป้าพาเพื่อนๆมาคุยและชวนเพื่อนๆมาคุยและคอยติดตามนะคะว่าคลิปหน้านะคะป้าจะชวนเพื่อนคนไหนมาคุยนะคะและเจอกันจ้ะป้า
ค่ะ เจอกันนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนโดยน้ำปลาทิพรสฝาสีชมพูความอร่อยที่คู่จิ้นทอดป้าตือค่ะ